ทุกข์ทุกข์มากๆทุกข์มากๆทุกข์มากๆเราจะเห็นทุกข์เห็นทุกข์ ทุกข์ทุกข์ทุกข์ไงหายใจเข้าหายใจออกก็ทุกข์ไง พอเราผ่านตัวนี้ไปได้ อ้าว ทีนี้เจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยที่ป่วยกันอยู่นี่สบายเลยเพราะเราผ่านตัวนี้มา มันก็เลยเกิดการเรียนรู้ขบวนการ เห็นไหม มันเกิดขบวนการเรียนรู้เนาะ จำไว้ แต่ต้องเรียนรู้จริงๆจากทุกข์จริงๆไง เห็นไหม เพราะว่า สภาวะหรือสัจธรรมพวกนี้เป็นของจริงไงทุกข์ก็ทุกข์จริงๆเห็นจริงๆถ้าอยากเห็นจริงๆเห็นแจ้งเราก็ต้องทุกข์จริงๆเห็นไหม ถ้าอยากผ่านความตายเราก็ต้องเข้าไปสู่ความตาย เอาสิ มันไม่ได้น่ากลัวเลยจริงไหม เมื่อเราเห็นความตายเป็นธรรมดาแล้วเนี่ยโอ้โห เมื่อเราไม่กลัวไงเราก็เลยเห็นเป็นธรรมดา ฮะ แต่นี้พอนั้นเล็กน้อยไปนะโน่นหาหมอ ให้เขา เอาละไล่ตังละเสียตังด้วยเพราะความกลัวไง โดยไม่แยกแยะว่าตัวเองป่วยจริงหรือเป็นป่วยจริงป่วยปลอม มา หลวงตาเห็นคนหลายคนนะนักภาวนาเขาเอาวิกฤตตรงป่วยนี่แหละ ซัดเข้าไปเลยนะ เห็นไหม ใจเย็นใจเย็นเนาะ นี่เขาเรียกสถานการณ์สร้างวีรบุรุษเห็นไหม สถานการณ์สร้างวีรบุรุษคือยังไงคือเอาทุกข์นี่แหละ เอาความตายนี่แหละเสี่ยงเลยนะ เสี่ยงนะ มอบเลย แล้วมันจะไปมอบได้ยังไงขนาดเงินมันยังไม่กล้าเสีย ไม่กล้าทาน มันเป็นขั้นตอนของทานศีลภาวนาเนี่ย จะบอกง่าย ขนาด ของภายนอกมันยังไม่กล้า เห็นไหม เดินตามรอยกว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นไหมเป็นพระเวสสันดร ทานทรัพย์ เป็นขบวนการเลยนะ ดูแล้วเป็นวิทยาศาสตร์ไหม ทานให้หมด นั่งช้างไปทานช้างนั่งรถม้าไปทานรถม้า นะ นี่คือ เรามองเห็นอะไรในขบวนการตัวนี้ ฮะ เราเห็นอะไรรู้ไหม เห็นขบวนการของจิต ที่จะคลายความยึดมั่นเชื่อไหมว่า ต้องฝึกแบบนั้นจนเกิดความทำเรื่องพวกนี้ได้ทำได้ง่ายมากเพราะท่านฝึกมาหลายภพหลายชาติไง ฝึกให้ฝึกให้ทน ตอนแรกก็ ทั้งให้ทั้งเสียดายเหมือนกันแหละเมื่อก่อนจริงไหมล่ะ พอให้ไปให้ไปมันเป็นเรื่องธรรมดา พอคนมาขอลูกทานลูก อันนี้บาดฐานเป็นขบวนการนะดูดีๆนะเป็นการสอน พระเวสสันดรเนี่ยเป็นการสอนแบบว่าใช้ นิทานวัตถุเป็นคำสอนเป็นการสอนถ้าเรามองให้เห็น จริงไหม ขบวนการตัวนี้คือขบวนการแห่งการ ทำลายความยึดมั่นถือมั่น เห็นไหม เห็นไหมทิ้งบ้าน ทิ้งหมดแม้แต่ความเป็นกษัตริย์ เห็นไหม คนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าหรือเป็นพุทธะได้หรือเป็นพระอรหันตผลได้ต้องถึงขั้นนั้นแหละ เข้าใจไหม แล้วพวกเราอ่ะ โอ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวหมด กลัว ฮะ ท่านน้อยๆก็ได้หรอก สุ่มเสี่ยงไม่ไหวจริงๆอันนี้พูดถึงนะหลวงตาทำให้ดูอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าสังเกตนะ หลวงตาได้ทำให้ดูอยู่ตลอดเวลานะ นี่คือการสอนด้วยวิธีที่ทำให้ดู เห็นไหม เมื่อเช้าเนี้ย พระก็สนใจพอหลวงตาไลฟ์สดเสร็จใช่ไหมเขาก็มาลุม นวดหลวงตาทำแล้วก็มีคำถาม หลวงตาก็เลยเล่าเรื่องเพื่อนพระองค์หนึ่ง ตอนนั้นท่าน20 กว่าพรรษาหลวงตาเนี่ยเพิ่ง2 พรรษา 3 พรรษาจะย่างเข้าสู่3 พรรษา และหลวงตาก็ไปอยู่กับท่าน ท่านเนี่ยเป็นคนที่ อยู่คนเดียว ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็พูดว่าอาจารย์ชอบอยู่คนเดียวท่านไม่อยากอยู่กับหมู่คณะไม่อยากคลุกคลีกับใครว่างั้น นี่คือสายตาของลูกศิษย์ ความรู้ของลูกศิษย์ แต่อาจารย์องค์นั้นก็อยากได้เพื่อน งั้นมันคงไม่มาจีบเราหรอกให้เราไปอยู่ด้วยพาเพื่อนไปอยู่ด้วย ได้สาเหตุที่แกอยู่คนเดียวไม่ใช่ว่า แกอยากอยู่คนเดียวหรอก แต่ไม่มีใครไปอยู่กับแกด้วยได้ ทั้งที่แกเป็นพระดีคนก็ยกย่องว่าถ้าแกเป็นพระดี งดงามกิริยามารยาทพูดดีอะไรประมาณนี้ ข้อวัดปฏิบัติเนียบงดงามมากถ้าโยมไปเจอเนี่ยพูดก็พูดเสียงเพราะเบาๆ ประมาณนี้ เพราะหลวงตาก็ไปอยู่ด้วย ไปอยู่หลวงตาก็ไปอยู่กับหมู่คณะ8 คนก็เป็น9กับท่านถ้าหลวงตาไปปุ๊บเนี่ยหมู่คณะตามไปด้วย เชื่อไหมเวลาฉันน้ำปนะเนี่ยท่านยกมาท่านนั่งอยู่ท่านเป็นประธานเนาะท่านพระมหาเถระ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำที่เลิศที่สุดประณีตที่สุดสำหรับพระกรรมฐานเนี่ย เลิศเลอที่สุดคือน้ำทิพโก้ ซึ่งสมัยนั้นหากินยากมากถ้าลูกศิษย์ลูกหาไม่เป็นเศรษฐีจริงๆอะเนาะ ทีนี้ พระก็ บ่ายสามก็ไปนั่งฉันน้ำปนะ ฮะ พอ เราก็เทน้ำใส่แก้วคนละแก้วเนาะก็นั่งฉัน ท่านพูดว่าไงรู้ไหมเรากำลังยกขึ้นฉันนะ กำลังกินถ้าไม่มีเราไม่ได้กินนะน้ำนี้ท่านพูดอย่างเงี้ย เรากำลังจะกินวางเลย ท่านพูดคล้ายๆว่า เราต้องการไปกินน้ำพวกนี้กับท่านหมู่คณะก็มองหน้ากันแล้ว พอตกเย็นๆมาหมู่คณะก็มาหาหลวงตาว่าหลวงตาต้องพาพวกเขาไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะอย่าอยู่ที่นี่เลยว่างั้น กินไม่อร่อยแล้วน้ำทิพโก้เนี่ย นะ ก็หลวงตาก็เลยกราบลาท่านไปทั้งหมดเลย ปล่อยให้ท่านอยู่คนเดียวนะ <coughs> นั่นแหละเหตุ <coughs> ด้วยความ ที่ท่านพูดแบบ เหน็บแนมอะไรสารพัด ยกตนแบบทำอะไร สารพัดสารเพที่ความรู้สึกเราโดน หลวงตาก็เลยไปอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งหลวงตาเนี่ยพูดง่ายๆหลวงตาก็ไม่เป็นรองท่านหรอก จริง ฮะหมู่คณะก็ตามไปอยู่ด้วยทำไมไม่เป็นรองเพราะหลวงตาก็มีเหมือนกันไปอยู่ไหนไม่เคยละอดอยากไม่เคยลำบากหรอกจริงถิ่นทุรกันดารขนาดไหนก็ไม่เคยลำบาก เขาก็มีคนเทวดาไปให้เหมือนกัน จริง ไม่ว่าน้ำพวกนี้โอ้โหใส่เป็นคันรถคันรถเลย จริงๆ แต่เราเป็นคนไม่เก็บ พอมันมากขึ้นเนี่ยหลวงตาจะเอาใส่รถแล้วไปแจกวัดนั้นวัดนี้ จริง มันกินไม่หมดหรอกกินไม่ทันหรอก ไม่ได้เก็บไว้ หลวงตาก็จะทานต่อไป มา ซึ่งท่านก็มารู้ภายหลังนะ เห็นเราทำเนาะ เพราะฉะนั้นการให้พวกนี้ มันเป็นนิสัยของเราแล้ว มันทำได้ง่ายมาก นะ ไม่ใช่เสี่ยงนะเราไม่เสี่ยงนะ มันเป็นนิสัย คนอื่นอาจจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมเหมือนเขาบอกว่าทำไมหลวงตาต้องให้คนอื่นหมดไม่เก็บไว้มั่งเหรอ นี่คือความคิดของเขา มาหลวงตาก็เลยว่ากูกับมึงใครเป็นอาจารย์วะ มึงเป็นอาจารย์กูจะไม่มาสอนกูเนี่ย ถ้ามึงกลัวมึงก็ต้องไม่ต้องมาอยู่กับกูจริงไหมล่ะ อดก็อดไปสิ ฮะ จริงไหม ฮะ ถ้ามึงไม่เคารพในตัวเองไม่เคารพในศีลในธรรมไม่เชื่อมั่นในบุญในกุศลจริงๆในกรรมจริงๆเนี่ย หลวงตาไม่ได้เสี่ยงหรอกแต่หลวงตาตีตัวเองเป็นศูนย์ไม่มีค่า อยู่ยังไงก็ได้ ไม่มีก็ได้ มีก็ได้ ไม่เห็นมีปัญหาเลย จริงไหม ก็อยู่อย่างนั้นมากูก็ยังอยู่ได้อยู่นะทุกวันนี้ก็เหมือนกันกูก็ไม่มี กูก็อยู่ได้อยู่ จริงไหม มา ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะ เพราะเราไม่ได้มาทำยึดพวกนี้เรามาทำลายสิ่งพวกนี้นั่นเอง เรามาทำลายความยึดมั่นถือมั่น นะ อาวุธที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ให้เนี่ยเห็นไหม ทานศีลภาวนาเนี่ยเราทำมาสมบูรณ์อ่ะ จริงไหม เราจะไปกลัวทำไมเรามีพระพุทธเจ้าอยู่จริงไหมในใจเราในสตาเรา ฮะ บาตรเราก็มีเมื่อบิณฑบาตเขาไม่ใส่แล้วก็ไปบิณที่อื่นก็พอได้กินอยู่จริงไหมล่ะ เราจะไปกลัวอะไร เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นอย่างนี้เราต้องเดินตามท่านสิจริงไหมไปห่วงทำไมนี่ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่อย่างนี้เห็นไหมไม่เห็นมีปัญหา จิตใจที่เต็มไปด้วยศีลด้วยธรรมด้วยความประทานศีลภาวนาที่ฝึกฝนมา มันไม่แคร์หรอก มันไม่สนใจหรอกถ้ามันมีความตั้งมั่นมุ่งมั่น นะ ที่จะเดินทางให้ไปสู่ ความเป็น ตามรอยตถาคตจริงๆเนาะ นอกจากมันจะนอกลู่นอกทางแล้วไม่ออกจากนอกเส้นทางเนี่ย จริงไหม ไม่จะกลัวอะไรอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยมีเงินอยู่บ่อน้ำพระอินทร์มีเงินแค่40 บาทเองจริงไหมอยู่กับต๊อบมุงหญ้า จริงไหม เนี่ยอยู่ข้างพระศรีวลีเนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นลานหิน เนี่ยเห็นไหมมีกระเบื้องกล่องหนึ่งถือว่าเป็นการได้กำไรแล้วกูไม่ได้ขาดทุนเลยถ้าจะพูดถึงจริงไหม นี่คือกำไรนะต้นทุนก็คือชีวิตเราเนี่ยแหละเรามีอยู่แล้ว เรามีศีลมีธรรมอยู่แล้ว นะ เราจะไปเอาอะไรอ่ะจริงไหมเพราะเราอยากได้ศีลได้ธรรมเราถึงมาทำอย่างเงี้ยจริงไหมล่ะ จะมีไม่มีก็ เป็นอย่างงี้นะ มาอยู่ด้วยกันเราก็ลงเรือลำเดียวกันเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเรือลำนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ยจริงไหม เรียกว่าลำเรือลำเดียวลงเรือลำเดียวกันเดินทางลำอะ เป็นอะไรก็เป็นด้วยกันสิ จริงไหม มึงกลัวอะไรอ่ะมึงกลัวก็โดดลงเรือไปสิ จริงไหม ถ้ามึงไม่เชื่อมั่นในกัปตันจริงไหม กูนี่เป็นกัปตันไง ในทะเลเนี่ยในอะไรมันต้องมีลมมีคลื่น จริงไหม จำไว้ จะไปกลัวอะไรนี่ความตัดสินใจแน่วแน่ตั้งมั่นมุ่งมั่น ที่จะเดินตามรอยพระพุทธเจ้า ตามรอยบูรพาจารย์ จริงไหม พูดถึงเรื่องของหลวงตานิสัยตั้งแต่เด็ก หลวงตาไม่ชอบเรียนหนังสือนะ ประมาณนี้ แต่หลวงตากลับชอบไปเรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จ คือชอบเรียนรู้กับผู้ใหญ่ที่ผ่านมา แต่ไม่ชอบไปอ่านหนังสือไปเรียนที่ครูสอน จริง แม้แต่จะอ่านหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยหลวงตาต้องรู้จักคนที่เขียนหนังสือให้หลวงตาอ่านก่อน ว่ามีความเชื่อน่าเชื่อถือเท่าไหร่ ฮะ จริงๆ ไม่ใช่ว่า คนที่เขียนหนังสือไม่เคยทำหาอะไรเลยเนี่ย จริงไหมแล้วไปเชื่อมันอะจะความคิดมีแต่จินตนาการใช่ไหม อันนั้นมันของแค่แนวคิดจริงไหมใครก็คิดได้หมดแหละ แต่เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จทำไมหลวงตาถึงสนใจเรื่องพวกนี้ หลวงตาว่าการใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำรานะ มันไม่ได้อยู่ในกรอบแนวคิดแบบนั้น จริงไหม เพราะฉะนั้น การที่จะเป็นเด็กคนหนึ่งเกิดมาเนี่ย ในมุมมองซึ่งแตกต่าง หลวงตาไม่ได้อยู่ในกรอบ กรอบของแนวคิดในมองแบบนั้น อาจจะมองไม่เหมือนใครเลยแหละ หลวงตาชอบไปเรียนรู้กับคนแก่คนนี้เก่งเนาะท่านทำยังไงท่านมองยังไงคิดยังไงอย่างเงี้ย หลวงตาชอบแบบนี้มากกว่านี่คือการเรียนรู้แบบหลวงตา การศึกษา แบบนี้ชอบแบบนี้ดีกว่า อย่างแนวคิดของคนนั้นคนนี้ทำไมเขาคิดได้ขนาดนี้เขาทำยังไงเขาวิถีชีวิตเขา ไม่ใช่ไปคิดเรียนในตำราสอบได้กขคงอย่างเงี้ย จริงไหม เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยเหมือนกับเราไปเรียนรู้เรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละ เฮ้ยน่าสนใจไว้น่าซึ่งน่าอัศจรรย์มาก ท่านก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งถ้าเรามองย้อนกลับมาว่านี่คือพื้นฐานของความเป็นคน คนคนหนึ่งอ่ะ แต่ท่านเป็นกษัตริย์ทำไมท่านเป็นกษัตริย์เราก็เป็นคนเหมือนกัน ด้วยเหตุฉันใดเราถึงเป็นคนลูกชาวนาทำไมท่านถึงเป็นกษัตริย์ และไปเรียนรู้ในแนวคิดของท่าน ในมุมมองของท่าน น่าอัศจรรย์มากนะ จริงไหม เรากลับมองอย่างนี้มากกว่าที่จะไปเรียนในตำรา ฮะ เราชอบเรียนรู้มากกว่า นะไม่ใช่ไปเรียนแบบว่าไปสอบไล่เป็นไล่จบนั้นจบนี้ไม่เอา นะ เราเรียนจากจริงๆดีกว่า แล้วเราก็ไปทดลองทำดู ใช้ดูว่าเราจะแนวไหนเราเป็นคนยังไงจะทำอะไร ประมาณเนี้ย มา ซึ่งคนทั่วไปก็จะมีแต่ ลอกเลียนแบบคนอื่นเข้าใจเขาจะไหมลอกเลียนแบบ ก๊อปปี้ก๊อปปี้ จริงไหม เห็นเขาปลูกมันก็ปลูกมันกับเขานะ เห็นเขาปลูกยางก็ปลูกยางกับเขา เห็นเขาค้าขายก็ค้าขายกับเขาอย่างเงี้ย จริงไหมแล้วเขาคิดว่ามันง่ายนักเลย ประมาณนี้ ที่จะไปเลียนแบบคนอื่นเขา เข้าใจไหม เลยเราจนลืมความเป็นตัวของตัวเองว่าเราคือใครอะไรประมาณนี้ พระพุทธเจ้าให้ศึกษาตัวนี้นะศึกษาตัวเองแหละคือการศึกษาสูงสุดที่หลวงตาพูด ตัวเองเนี่ยมีศักยภาพแค่ไหน หลวงตาไม่เหมือนใครไม่เหมือนกับหลวงตาว่าจะไม่รับแม่ชีอย่างเงี้ยหลวงตาก็ปฏิเสธไม่ได้ จริงไหม ถ้าไม่รับแม่ชีทำไมมีแม่ชีเต็มวัดล่ะ คนอื่นเข้ามาทำไมจะไม่รับเขาอย่างเงี้ย เมื่อวานก็มีครูบาอาจารย์มาจากร้อยเอ็ดเนาะจากอำเภอเสลภูมิเนาะจากคณะตำบลอะไรนี่แหละ ไอ้น็อตรู้จักดีนามสกุลเดียวกันว่างั้น ปากวิเศษ ได้นำข้าวสารมา2 กระสอบแล้วก็มาแลกรถกูไปคันหนึ่งรถพังขายซากไปแล้วไม่มีรถใช้ มีพระภิกษุอยู่8 รูปบางงั้นต้องไปเรียนหนังสือไม่มีรถไปเรียนบาลีเรียนนักธรรมมามันจะคุ้มกันไหมข้าว2 กระสอบ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยให้รถตู้ไปคันหนึ่ง เนาะที่จริงมันเกินไป2 คันแล้วนะปีนี้ นี่เป็นเกินเป็น3แล้วเนี่ย เสร็จไปอีกคันหนึ่งรถตู้กู กับข้าว2 กระสอบขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนาะ วันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ การกระทำเนี่ยเรียกว่ากรรมเนาะ การกระทำของเราแล้วจะส่งผล เพราะว่าสร้างเหตุแล้วต้องมีผลถ้าสร้างเหตุไม่ดีก็ผลก็ต้องไม่ดีด้วย เนาะ ถ้าสร้างเหตุดีผลก็ย่อมดี เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าใช้คำว่าเหตุปัจจโยทุกอย่างเกิดจากเหตุเกิดแต่เหตุ เหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษนี่ เพราะฉะนั้นการฝึกหัดขัดเกลาการภาวนา เรียกว่าสร้างเหตุสร้างเหตุเนาะ สร้างนิสัยนะ สร้างบารมีคือนิสัยอุปนิสัยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ฝึกฝนตัวเองจนเกิดเป็นนิสัยเป็นความเคยชินเนาะ นี่เห็นไหม เหมือนเราเนี่ยเป็นคนโกหกก็จะโกหกไปเรื่อยๆก็จะกลายเป็นคนโกหกนี่คือการเป็นนิสัยโกหกนะ นิสัยกินเหล้ากินซ้ำๆซักๆกินไปกินมาเนาะ ก็จะกลายเป็นติดเหล้าเป็นคนขี้เหล้า เพราะสร้างนิสัย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นพระอริยะก็ต้องสร้างนิสัยเหมือนพระอริยะนั่นเอง นั่นแหละเป็นที่มาของว่าเราเลือกเกิดได้ อยากเป็นคนจนก็เป็นคนตนีทีเหนียวซะเป็นคนโลภโมโทสันซะถ้าอยากเป็นคนยากจนเนาะถ้าอยากรวยก็ให้ผลของการทานไงพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ทานังทานังเนาะ แปลว่าให้แปลว่าอนุเคราะห์ให้ด้วยความอนุเคราะห์ให้ด้วยความศรัทธาให้ด้วยความจริงใจไม่มีข้อแม้ นี่เรียกว่าทานทานเนาะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างถึงเกิดที่การกระทำของเราไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วนะเห็นไหม ใครกินใครอิ่มเนาะกินแทนกันอิ่มแทนกันไม่ได้ขอให้พวกเราเนาะ จงทำ ตั้งใจมั่นหมั่นเพียรนำเอาศีลเอาธรรมหรือพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าเนาะมาทำมาลงมือทำเรียกว่าปฏิบัติธรรมเนาะ เพราะฉะนั้น อานาปานสติสมาธินี่แหละเนาะ ฝึกเหมือนกันต้องย้ายแบบเดียวกันนั่นแหละ ทำนาต้องไร่ข้าวฉันใดเนาะ ทำสวนก็ต้องไร่สวนแหละ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เหตุหรือการกระทำของเรานั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วให้เราร่ำรวยยากดีมีจนได้ มีแต่เราสร้างเองทำเองนี่เรียกว่ากรรม
แนะนำว่าหลวงตาอย่ายุ่งการเมืองครับ หลวงตาให้หลวงตาสอนแค่ธรรมะอย่ายุ่งกับทางโลกครับ จากคลิปเมื่อวานที่หลวงตาบอกว่าให้สามัคคีกัน มีคนไม่ชอบใจเยอะครับหลวงตา
อะไรนะ
มีคนไม่ชอบใจเยอะเรื่องหลวงตาบอกว่าให้คนในชาติเนี่ยสามัคคีกันเขาก็เลยเตือนหลวงตามาหลายคอมเมนต์ว่าเป็นพระอย่ายุ่งทางโลกครับ
อ๋อมึงก็อย่ายุ่งกับพระ นะ จริงๆเนาะแล้วมึงจะให้พูดพวกมึงต้องฆ่ากันอย่างเงี้ยนะ จริงไหมอ้าวพวกเราคนไทยฆ่ากันซะอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม มันก็ประหลาดเนาะ เราบอกให้รักกันสามัคคีกันเมตตากันมันก็เป็นธรรมะไง จริงไหม มันก็ปัญญามันเนี่ยมันเอาอะไรไม่รู้นี่คนเราถ้ามีอคติแล้วนะสีโน่นสีนี่แล้วนี่ถ้ามันแยกกันนะ นะ จริงไหมกูจะไปยุ่งการเมืองได้ไงงั้นกูไปลงสมัครสสแล้ว กูไม่มาบวชหรอกมีแต่การเมืองเรามายุ่งกับกูเนี่ย ฮะ จริงไหมล่ะ มันก็มาถามโน่นถามนี่ นั้นพระก็ยังอยู่แต่วัดสิจริงไหมโยมก็อยู่แต่บ้านสิ ต้องไม่ต้องช่วยเหลือกันหรือไง จริงไหมล่ะมันก็ประหลาดเนาะนี่คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดคือคนไม่เคยทำอะไรเลยเชื่อไหม เดี๋ยวกูจะไปยุ่งทำไมกับการเมือง จริงไหม กูไม่สนหรอกถ้ากูยุ่งการเมืองเนี่ยโอ๊ยกูไม่มาบวชหรอกจริงไว้ กูยุ่งแต่ทางธรรมนี่แหละที่กูพูดเนี่ยว่าพูดตามธรรมะ จริงไหม จะให้กูพูดว่ามึงตีมันเลยฆ่ามันเลยอย่างเงี้ยเหรอ จริงไหม ภาคเหนือกับภาคอีสานนี่แยกกันเลยตีกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันต้องสามัคคีมีความเมตตาการเกิดมาเป็นเพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะเพื่อนร่วมชาติเนี่ยเนาะร่วมแผ่นดินเราก็พูดอย่างนี้ จริงไหมก็พูดตามธรรมะคนทั่วโลกถ้ามีเมตตาธรรมมีน้ำจิตน้ำใจเห็นไหมมันก็พูดตามธรรมะ จริงไหม กูไม่ได้ไปอยู่ดาวอังคารนะไว้บวชแล้ว กูก็อยู่กับโลกต้องอาศัยโลกอยู่โลกก็ต้องอาศัยธรรมะอยู่เหมือนกายกับใจเนี่ยมันก็ต้องอาศัยกันอยู่จริงไหม เพราะฉะนั้นเราพูดตามธรรมะ นะ ไม่ได้พูดเพื่อกูจะไปเข้าพรรคนั้นพรรคนี้แหม นะ จำไว้นะ เพราะฉะนั้นถ้ากูไปอยู่พรรคโน่นพรรคเนี้ยนั่นกูยุ่งการเมืองนะ กูไปประท้วงกับเขาแล้วมีคนยุให้กูไปประท้วงด้วยนะเนี่ย ขับไล่รัฐบาลอย่างเงี้ยทำไมไม่พาลูกศิษย์ไปอย่างเงี้ย เห็นไหมกูจะไปทำไมล่ะขนาดกูพูดแค่นี้มันยังว่ากูยุ่งเห็นไหม นะมึงล่ะมายุ่งกับกูเอง นะจำไว้เพราะหลวงตาไม่ยุ่งหลวงตาพูดตามศีลตามธรรมตามอรรถตามธรรมเนาะ สอนให้คนรู้จักมีน้ำจิตน้ำใจรักกันสามัคคีกันนี่กลมเกลียวปองดองกัน เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็พูดอย่างนี้ก็ธรรมะไงก็คนมันไม่รู้จักธรรมะมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ มันนึกว่าธรรมะนั่งหลับตาอย่างเดียวนะพระ อย่างนั้นเหรอ นะ ธรรมดาธรรมดาความเห็นมาได้แนะนำมาได้แต่กูไม่ทำตามหรอกนะจะบอกให้ นะ แต่กูทำตามมันกูคงไปอยู่กับมันกูคงไม่บวชหรอกกูทำตามพระพุทธเจ้าเนาะจริงไหม เสียใจด้วยนะเพื่อนเดินตามครูบาอาจารย์ <laughs> จริงไหมกูก็นั่งอยู่วัดกูก็เห็นแต่คนมาหากู คนนั้นก็มาให้กูไปโน่นคนนี้ไปนี่เห็นไหมกูก็ต้องเลือกรับไป นะเพราะฉะนั้นความเหมาะสมนะกาลเทศะนะ กูไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอกเพื่อน นะ กูจะบอกให้ ถ้ากูโง่กูคงไม่มาบวชให้เมียกูกราบแม่กูกราบหรอกหาว่ากูยุ่งการเมืองว่ากันธรรมดาอยู่ในโลกด้วยกันอยู่ในเนี้ยมันก็ต้องมีเนาะมีความเห็นต่างเนาะก็ขอขอบใจนะเพื่อนนะที่แนะนำมาแต่กูไม่ทำตามมึงหรอกนะ <laughs> จำไว้
เขาแนะนำมาอีกครับว่าหลวงตาต้องอยู่ทางสายกลางครับ
อ๋อมึงให้กูเดินเวลาไปไหนกูต้องเดินกลางถนนอย่างเงี้ยทางสายกลางมึง จริงไหม กูก็กลางไงเนี่ยมึงรู้ไหม กลางที่สุดก็คือกูนี่แหละ มึงรู้ไหมเนี่ยเขาลงนายกอบตเนี่ยเบอร์ 1กับเบอร์ 2เนี่ยกูไปยุ่งอะไรกับมันกูไม่รู้ด้วยซ้ำไปเบอร์ 1ก็มาหากูให้กูช่วยเป็นหัวคะแนนให้ เบอร์ 2ก็มาให้กูเป็นหัวคะแนนให้ แล้วมึงอยากให้กูทำยังไงล่ะทีเนี้ย จริงไหม กูก็บอกว่าถ้าใครเลือกมันก็ได้เป็นแล้วแหละกูก็บอกแค่นี้แหละจริงไหมมึงได้คะแนนเยอะที่สุดมึงก็ได้เป็นแล้วล่ะแล้วมึงจะให้กูเป็นกลางยังไง จริงไหมล่ะนี่แหละคือความเป็นกลางเนาะ ใครมาหาเราก็พูดคุยด้วยหมดแหละเนาะตั้งใจรับพร <laughs> ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณีโชติรโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลังสาธุ